สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่ 27 คนผู้นั้นงามดั่งหยก ป่าในยามราตรีมีเสียงหมาป่าหอนก้องกังวาน แต่เสียงนี้ปรากฏมาเพียงชั่วครู่ก็ค่อยๆเงียบหายไปราวกับมีตัวตนที่ดุร้ายยิ่งกว่าพวกมันกำลังเดินอยู่อย่างโดดเดี่ยว สวีชิงเดินอยู่ท่ามกลางความมืดความเสียใจของเขาไม่อาจถูกกลบฝังไว้ใต้ก้นบึ้งจิตใจได้อย่างรวดเร็วเขาที่เติบโตมาจากถ้ำยาจกเดิมทีก็เคยชินกับการจากลาอยู่แล้วทว่าครั้งนี้กลับอย่างลึกเหลือเกิน ความรู้สึกวูบโหวงในใจทำให้อารมณ์ของเขาดำดิ่งร่างเงาก็ยิ่งส่งเสียงหวีดหวิวท่ามกลางความเงียบงัน จนกระทั่งตอนเกือบฟ้าสางเขาที่เดินมาทั้งคืนจึงมองเห็นฐานที่มั่นภายใต้แสงอรุณ ในฐานที่มั่นดวงไฟบางตา สวีชิงคิดถึงแต่ก่อนไม่ว่าตนเองจะกลับจากพื้นที่ต้องห้ามดึกดื่นเพียงใดก็ล้วนมองเห็นไฟจากที่พักแห่งหนึ่งที่จุดสว่างเพื่อเขาอยู่เสมอ แต่วันนี้ทิศทางนั้นไฟก็น้อยลงไปแล้วดวงหนึ่งตลอดกาล ความเหงารุนแรงขึ้นสวีชิงเดินเข้าไปในฐานที่มันเงียบๆเดินไปอยู่เบื้องหน้าที่พักที่มืดสนิทผลักประตูเปิดเห็นสุนัขป่า10 กว่าตัวด้านในเรือนพวกมันก็มองเขาเงียบๆเช่นกัน เงยหน้าขึ้นมองห้องนอนทั้งสามมืดสนิทไปทั้งแถบ ไม่มีควันจากครัวไม่มีแสงไฟไม่มีกลิ่นอาย ในห้องครัวยังเหลือข้าวเย็นเมื่อวานอยู่ สวีชิงเดินเข้าไปมองชามตะเกียบ3ชุดบนโต๊ะหลังจากนิ่งมาอยู่นานก็นั่งลงตรงนั้นแล้วก้มหน้ากินกับข้าวที่เย็นชืด หลังจากกลืนลงไปช้าๆทีละคำๆเขาก็ล้างชามตะเกียบเก็บกวาดครัวสูดลมหายใจลึกกลับมายังห้องของตนเอง หลับตาลงแล้วเริ่มฝึกบำเพ็ญ และด้านนอกเรือนเวลานี้ชายชราชุดม่วงกับคนติดตามก็กำลังยืนอยู่ตรงนั้นสายตาเหมือนมองทะลุทุกสิ่งจนมองเห็นสวีชิงที่อยู่ด้านใน พวกเขานิ่งเงียบผ่านไปครู่หนึ่งชายชราชุดม่วงจึงถอนหายใจแผ่วเบา ช่างเป็นเด็กที่จิตใจดีเสียเหลือเกิน นายท่านเจ็ดพวกเราจะให้ตรากับเขาสักชิ้นดีหรือไม่ขอรับคนติดตามมองชายชราชุดม่วง รอจนพวกเราเข้าไปเก็บดอกเมฆาพาฝันที่ปรมาจารย์ไปต้องการกลับมาจากพื้นที่ต้องห้ามส่วนลึกก่อนเถิดผู้จบร่างของชายชราชุดม่วงก็ค่อยๆสลายไปคนติดตามข้างกายพยักหน้าและสลายหายไปเช่นเดียวกัน และเช่นนี้หนึ่งคืนก็ผ่านไป สวีชิงที่เดินออกจากห้องนอนในเช้าตรู่วันถัดมา ก็มองไปยังห้องที่หัวหน้าเหลืออยู่อย่างเคยชินแต่ไม่นานก็หลุบสายตากลับมาเดินไปหาปรมาจารย์ไปเพื่อเล่าเรียนอย่างเงียบๆและกลับมาอย่างเงียบๆเช่นกัน ทำอาหารคนเดียวบนโต๊ะเขายังคงจัดชามตะเกียบไว้3ชุดนั่งกินไปเงียบๆค่อยเหลือบตามองไปยังที่นั่งของหัวหน้าเหลยเคยนั่งอยู่เนืองๆที่ตรงนั้นเมื่อหายไปคนหนึ่งเสียงสนทนาก็หายไปด้วยเช่นกัน ตลอดมื้ออาหารเงียบสงัดความรู้สึกเหงาหงอยแผ่ซ่าในใจสวีชิงอีกครั้งและก็ถูกเขากดข่มลงไป กินข้าวลำพังจนเสร็จหลังจากเก็บกวาดชามตะเกียบเขาก็นำอาหารสุนัขป่าออกมาโยนเอาไว้ในเรือน เมื่อเห็นฝูงสุนัขป่ากินอาหารสวีชิงก็กลับไปที่ห้องนอนนั่งสมาธิต่อ วันคืนผ่านไปเช่นนี้เพียงไม่นานก็เป็นวันที่6ที่หัวหน้าเหลยจากไป สวีชิงเอาความเสียใจฝังไว้ใต้ก้นบึ้งจิตใจกลับมาเย็นชาดังเช่นปกติแต่ถ้ามองอย่างละเอียดแล้วก็จะพบว่าความเย็นชาของเขานั้นเย็นเยียบยิ่งกว่าเดิมเสียอีก นอกจากตอนไปเรียนกับปรมาจารย์ไปแล้วในเวลาอื่นความระแวดระวังตัวของสวีชิงยังคงมีอยู่ตลอดท่าทางเช่นนี้เขาคุ้นเคยดีเพราะ6 ปีก่อนหน้านี้คือท่าทางปกติของเขา ประดุจหมาป่าเดียวดาย เรื่องการฝึกบำเพ็ญของเขาก็พยายามยิ่งกว่าในอดีตและเหมือนว่าการทำเช่นนี้จะสามารถทำให้เขากลับมาคุ้นเคยกับการอยู่อย่างโดดเดี่ยวได้รวดเร็วที่สุดจนกระทั่งกลางดึกคืนที่7พลังบำเพ็ญของสวีชิงก็ทะลวงขั้น จากเคล็ดคีรีสมุทรขั้น4ทะลวงมาถึงขั้นที่5สุนัขป่าด้านนอกเหล่านั้นสัมผัสได้ถึงแรงกดดันจากเสียงปึงปังก้องสะท้อนในร่างกายทยอยถอยหลังด้วยอาการสั่นเทาราวกับว่าในห้องของสวีชิงมีกลิ่นอายที่ทำให้พวกมันหวาดผวาอยู่ ครั้งนี้เสียงในร่างกายสวีชิงดังต่อเนื่องยาวนาน กระทั่งดูจากเวลาก็ยังใช้มากกว่าก่อนหน้านี้ ผ่านไปครึ่งชั่วยามเต็มขณะที่รูขุมขนทั้งตัวของสวีชิงมีสิ่งปนเปื้อนหลั่งทะลักออกมามากที่สุดดวงตาของเขาก็เบิกขึ้นฉับพลัน ในพริบตานั้นทั่วทั้งห้องมีแสงม่วงสว่างวาบแล้วดับไป และพริบตาที่เขาเบิกตานั้นร่างกายของสวีชิงก็มีเสียงกรอบแกรบดังก้องราวกับกระดูกกำลังยืดยาวเลือดเนื้อกำลังยืดขยายความรู้สึกราวกับถูกฉีกถึงก็ตามมาด้วยเช่นกัน แต่ทั้งหมดนี้สำหรับสวีชิงแล้วยังอยู่ในขอบเขตที่เขาทนรับไหว ระหว่างอดทนอย่างเงียบๆก็ผ่านไปอีกครึ่งชั่วยามขณะที่ทุกอย่างทยอยเสร็จสิ้นอย่างช้าๆสวีชิงลุกขึ้นยืนเสื้อผ้าของเขากลับสั้นลงท่อหนึ่ง ร่างกายที่สูงชะลูดแม้จะไม่ถึงขั้นถอดร่างเปลี่ยนกระดูกแต่ก็ใกล้เคียงราวกับนำมาหลอมใหม่ โดยเฉพาะหน้าตาเนื่องจากในร่างกายเป็นความบริสุทธิ์ทั้งหมดไม่มีไอพลังประหลาด สิ่งนี้ทำให้ความหล่อเหลาที่มีแต่เดิมทีของเขาชัดเจนมากขึ้นเมื่อรวมกับความเย็นชาก็ยิ่งทำให้เขามีเสน่ห์น่าพิศวงที่แม้แต่คราบสกปรกก็ยังไม่อาจปิดบังได้ แต่สวีชิงก็ไม่ใส่ใจสิ่งเหล่านี้เขาเดินออกจากห้องหลังจากทดสอบความเร็วแล้วเขาก็ต่อยขึ้นไปบนฟ้าหนึ่งหมัดเสียงดังฟ้าผ่าดังกัมปนาทพลังของมันมหาศาลมากกว่าขั้นสี่ไม่ใช่แค่เท่าตัว ที่น่าตกตะลึงยิ่งกว่าก็คือขณะที่หมัดของเขาซัดออกไปคลื่นพลังวิญญาณอันแข็งแกร่งปรากฏภาพมายาเงาของเซียวออกมาในปากมีเขี้ยวแหลมราวกับผีร้าย นี่คือพลังระดับหนึ่งเซียวหรือสวีชิงมองกำปั้นของตนเองผาดหนึ่งพึมพำออกมาเสียงต่ำท่ามกลางสุนัขป่าที่สั่นกลัวอยู่รอบๆเคล็ดคีรีสมุทรเคยกล่าวไว้ว่าทุกๆขั้นจะเพิ่มพลัง1พยัคฆ์และ5พยัคฆ์เท่ากับ1เซียว2เซียวเท่ากับ1ขุย แต่หลังจากสวีชิงคิดดูแล้วก็รู้สึกว่าตนเองไม่สอดคล้องกับสิ่งที่บรรยายไว้ในเคล็ดคีรีสมุทรเลย พลังของตนเองเวลานี้เกรงว่าจะมาถึงระดับ 7-8 พยัคฆ์แล้วความเร็วเองก็เช่นกันกระทั่งเขายังมั่นใจด้วยว่าหากตนเองฝึกเคล็ดคีรีสมุทรไปถึงขั้น6ก็จะมีระดับพลังเทียบเท่า2เซียวเลยทีเดียว น่าจะเพราะผลจากผลึกวารีสีม่วงแล้วก็ดาบเทพเจ้าที่เลียนแบบมาจากศาลเจ้านั่นแน่ๆสวีชิงงึมงำมองมือซ้ายของตนเองนิ่งงันอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงยกขึ้นช้าๆในหัวก็ปรากฏภาพดาบเทพเจ้าขึ้นมากระแสอากาศรอบด้านก็เหมือนจะผสานรวมเข้าด้วยกัน ครู่ต่อมาสวีชิงไม่ได้ทำต่อแต่กลับผ่อนมือขวาลง ยังห่างชั้นอยู่ สวีชิงสัมผัสได้ว่าตนเองยังเลียนแบบมาไม่ถึงขั้นเวลานี้จึงสูดลมหายใจลึกขณะกำลังคิดจะกลับไปที่ห้องแต่ตอนที่เขาหมุนตัวกลับก็ก้มหน้าลงไปมองยังเงาของตนเองใต้แสงจันทร์ ตอนที่ทะลวงขั้นก่อนหน้านี้ไอพลังประหลาดทั้งหมดก็หลอมรวมลงไปในเงาเหมือนกับเวลาปกติเวลานี้ทั้งร่างเขาจากภายในสู่ภายนอกล้วนบริสุทธิ์ไม่มีไอพลังประหลาดเจือปนเลยแม้แต่น้อย สวีชิงจ้องเขม็งไปที่เงาจู่ๆก็เกิดความคิดหนึ่งขึ้น ไม่รู้ว่าเงานี้ควบคุมได้หรือไม่ หลังจากความคิดนี้ปรากฏขึ้นในสมองเขาลึกซึ้งยิ่งขึ้นก็ทำให้สวีชิงจดจ้องไม่หยุดในใจก็ลองทดสอบให้มือในเงาเคลื่อนไหวแต่ทดลองอยู่นานก็ยังไม่สามารถทำได้ สิ่งนี้ทำเอาสวีชิงทอดถอนใจออกมาเบาๆเขาคิดว่าตนเองละโมบเกินไปแล้วขณะที่กำลังจะล้มเลิกตอนนั้นเองจู่ๆมือในเงาของเขาก็สั่นเล็กน้อย ฉากนี้ทำสวีชิงเบิกตากว้างลมหายใจก็ค่อยๆถี่รัวขึ้น เขามั่นใจว่าไม่ได้ตาฝาดและเมื่อครู่มือของตนเองไม่ได้ขยับเลย ดังนั้นจึงเพิ่มการจดจ่อและการทดสอบเข้าไปอีก จนผ่านไปครู่ใหญ่เงาของมือเขาก็ค่อยๆยกขึ้นมาโดยที่สวีชิงไม่ได้ขยับเขยื้อน เพียงแต่ครู่ต่อมาสวีชิงก็รู้สึกเหมือนหัวจะระเบิดขาวโพลนไปหมด ผ่านไปครู่ใหญ่อาการเจ็บปวดจึงดีขึ้นหอบหายใจหนักดวงตาของเขากลับเผยประกายแรงกล้าออกมา ควบคุมได้สวีชิงก้มหน้ามองเงาตนเองอย่างลึกซึ้งผาดหนึ่ง เขารู้ว่าตอนนี้แม้จะยังควบคุมได้ยากยิ่งไปกว่านั้นอาการสมองขาวโพลนเมื่อครู่กับความเจ็บปวดในตอนนี้ล้วนบอกกับเขาว่าเรื่องนี้ต้องใช้พลังงานมหาศาล แต่เขาเชื่อว่าหากตนเองฝึกให้คุ้นชินและพลังบำเพ็ญพัฒนาขึ้นจะต้องมีสักวันหนึ่งที่สามารถควบคุมเงาตนเองได้อย่างคล่องแคล่วไม่ช้าก็เร็ว และพอถึงตอนนั้นเงาก็จะกลายเป็นอาวุธที่คนอื่นคาดไม่ถึง หวังว่าวันนั้นจะมาถึงเร็วสักหน่อยนะสวีชิงสูดลมหายใจลึกนวดคลึงหน้าผากที่เจ็บจนแทบปริแตกกลับไปนั่งสมาธิในห้องของตนเอง จนถึงรุ่งเช้าเขาจึงฟื้นฟูกลับมาครึ่งหนึ่งสีหน้าดูอ่อนล้าไปบ้าง ฝืนเรียกสติตนเองเปลี่ยนเป็นชุดเก่าที่ตัวใหญ่หน่อยรีบร้อนออกไปยังกระโจมปรมาจารย์ไป เฉินเฟยหยวนไม่อยู่ปรมาจารย์ไปเองก็ยังไม่มามีเพียงถิงอวีที่นั่งท่องตำรายาอยู่ที่นั่นหลังจากเห็นสวีชิงเข้ามา นางก็โบกมือเป็นการทักทายจากนั้นก็ท่องจำต่อ ช่วงนี้ล้วนเป็นเช่นนี้สวีชิงเคยได้ยินถิงอวีบอกว่าในกลุ่มเด็กหนุ่มเด็กสาวที่ด้านนอกก่อนหน้านี้มีเพื่อนของเฉินเฟยหยวนอยู่ด้วย ดังนั้นเขาจึงลาออกไปเที่ยวเล่นอยู่บ่อยครั้ง ส่วนปรมาจารย์ไปช่วงนี้ไม่รู้ว่ากำลังวุ่นอยู่กับอะไรทุกวันก็จะมาสายสักเล็กน้อยเมื่อจบการสอนก็จะกลับไปอย่างรวดเร็ว สวีชิงพยักหน้านั่งลงข้างๆหยิบเอาแผ่นไม้ไผ่ของตนเองออกมาขณะทบทวนการบ้านของเมื่อวานเงียบๆถิงอวีที่ทักทายเสร็จแล้วก้มหน้าก้มตาจู่ๆก็เงยหน้าขึ้นจ้องไปที่สวีชิงอย่างสงสัย ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าตัวเจ้ามีบางอย่างเปลี่ยนไปมากนะ สวีชิงไม่เงยหน้าทบทวนบทเรียนต่อ ดวงตาเป็นประกายของถิงอวีถลึงโตจ้องมองตรวจสอบอย่างละเอียด เพียงไม่นานปรมาจารย์ไปก็เข้ามา นางจึงหยุดไว้ก่อนแต่ระหว่างการเรียนในวันนี้นางก็กวาดตามองมาที่สวีชิงอยู่หลายครา ถ้าหากเป็นวันปกติปรมาจารย์ไปจะต้องเข้มงวดจริงจังแน่นอนแต่วันนี้เขาเหมือนมีเรื่องในใจหลังจากสั่งสอนมาไม่กี่คำก็ไม่สนใจอะไรอีก จนกระทั่งสอนจบและมอบเนื้อหาในการทดสอบวันพรุ่งนี้เรียบร้อยปรมาจารย์ไปก็รีบร้อนจากไป หลังจากอาจารย์กลับสวีชิงลุกขึ้นจะจากไปถิงอวีทางนั้นก็โยกตัวเข้ามาขวางที่ข้างประตู สวีชิงเลิกคิ้วเล็กน้อยมองไปทางถิงอวี ถิงอวีเองก็เงยหน้าขึ้นอย่างไม่ยินยอมใบหน้าเล็กงดงามเกินธรรมดาดวงตาโตราวจันทราดาราถลึงจ้องสวีชิงเนตรงามกวัดมองไปตามร่างกายรวมถึงใบหน้าของเขาเอ่ยขึ้นอย่างตกตะลึงว่า ข้ารู้แล้วเจ้าสูงขึ้นนี่เอง สวีชิงพยักหน้าอ้อมตัวถิงอวีคิดจะจากไปแต่ถิงอวีก็โยกตัวเข้ามาขวางอีกครั้งดวงตาเจิดจ้าเหมือนดาวพร่างฟ้ามีความอยากรู้อยากเห็นเล็กๆเด็กน้อยหน้าเจ้าก็สกปรกมอมแมมอยู่ทุกวันจนข้าไม่รู้ว่ารูปร่างหน้าตาเจ้าเป็นอย่างไรวันนี้เจ้าเปลี่ยนแปลงไปบ้างไม่ได้แล้วข้าจะเช็ดหน้าให้เจ้าเสียหน่อยดูว่าหน้าตาเจ้าจริงๆแล้วเป็นอย่างไร ถิงอวีพูดพลางล้วงเอาผ้าเช็ดหน้าออกมาคิดจะลงมือ สวีชิงผละออกตอนที่ร่างเพิ่งถอยหนีถิงอวีก็ร้องฮึกขึ้นมา เด็กน้อยข้าเคยช่วยเจ้าลาเรียนนะนี่คือน้ำใจ สวีชิงชะงักและจังหวะที่เขาชะงักนี้ร่างของถิงอวีก็เข้ามาในพริบตาผ้าเช็ดหน้าในมือก็ชื้นขึ้นมาด้วยคลื่นพลังวิญญาณเช็ดที่ใบหน้าของสวีชิงเบาๆแก้มที่ถูกเช็ดถูก็เผยผิวขาวใสสะอาดออกมาในพริบตาสวีชิงในใจไม่ทนต่ออีกแล้วคิดจะขัดขืนหลบหนี เด็กน้อยข้าเป็นศิษย์พี่หญิงเจ้านะถิงอวีตะโกนขึ้นอีกครั้งและศิษย์พี่หญิงคำนี้ก็ดูมีน้ำหนักอย่างมากจนร่างของสวีชิงแข็งทื่อไป ดวงตาถิงอวีโค้งจนเหมือนจันเสี้ยวแฝงประกายและความเจ้าเล่ห์เอาไว้ด้วยครั้งนี้หยิบเอาผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดไปเช็ดมาบนใบหน้าสวีชิงอย่างรวดเร็วกว่าเดิม สวีชิงแม้จะรู้สึกต่อต้านอย่างแรงกล้าในใจแต่คำว่าศิษย์พี่หญิงนี้ก็ทำเขาไม่อาจหลบเลี่ยงได้ในท้ายที่สุด เป็นเช่นนี้ใบหน้าสวีชิงที่ถูกถิงอวีเช็ดถูก็ค่อยๆเผยออกมาชัดเจน การเคลื่อนไหวของถิงอวีก็ค่อยๆช้าลงดวงตาเบิกกว้างยิ่งจ้องมองใบหน้าสวีชิงอย่างงงงันไม่รู้เพราะเหตุใดในสมองจึงมีแสงตะวันเจิดจ้าปรากฏขึ้นมา ใบหน้าสวีชิงสะอาดสะอ้านครั้งแรกในรอบ6 ปีสิ่งนี้ทำเขารู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่งถือโอกาสที่ถิงอวีเหม่อลอยอยู่ตรงนั้นปลีกตัวออกมาแล้วรีบพุ่งออกจากกระโจม แสงตะวันทอมาบนใบหน้าความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจของสวีชิงก็ยิ่งรุนแรงขึ้นความรู้สึกเหมือนเดินตัวเปลือยเปล่าอยู่ด้านนอก เขาเลยก้มหน้าลงแล้ววักเอาดินโคลนบนพื้นขึ้นมาทาที่ใบหน้าเช่นนี้ถึงทำให้เขาถอนใจโล่งรู้สึกสบายใจมากขึ้นกลับมาเย็นชาดังเดิมเดินตรงไปยังพื้นที่ต้องห้าม จนกระทั่งเขาออกมาถิงอวีในกระโจมถึงได้ถอนหายใจยาวออกงึมงำเสียงเบา หน้าตาไม่เลวเลย นางพูดพลางเลิกประตูกระโจมออกโดยไม่รู้ตัวมองไปยังแผ่นหลังสวีชิงที่ห่างออกไปใบหน้าเล็กที่สูงส่งงดงามแดงระเรื่อเล็กน้อยมองไปรอบๆอย่างลุกลี้ลุกลน หน้าตาดีกว่าเฉินเฟยหยวนเยอะเลยไม่สิเฉินเฟยหยวนเทียบกับเขาไม่ได้เลยต่างหาก
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก